ลุ้นยิ่งกว่าหวยค่าขาดราคาโดนเรียกมาจากไฟแนนซ์เกือบ 300,000 แทบจะผ่อนรถใหม่ได้เลยทำไมมันเยอะอย่างนี้ไม่ได้การละต้องรีบจัดการ
สวัสดีค่ะไฟแนนซ์ดิงดิงดองค่ะ
สวัสดีค่ะได้รับจดหมายเรียกค่าขาดราคามานะคะไม่ทราบว่าตัวเลข 300,000 นี้มันมาจากไหนคะ
รถออกขายทอดตลาดแล้วมันขาดทุนกว่าจำนวนค่าเช่าซื้อทั้งสัญญาก็ตามตัวเลขนั้นแหละค่ะ
แต่นี่เป็นเลขที่เอาไปขายแล้วมันได้แค่จะเป็นตัวตัดสินได้ยังไงว่ามันคือค่าขาดราคาในเมื่อมีคดีขึ้นไปศาลจะตัดสินว่าค่าขาดราคาต้องเท่ากับเงินอยากได้จากเราส่วนที่เหลือของทั้งสัญญาด้วยเงินที่ดิฉันคนเช่าซื้อจ่ายคุณไปแล้วสิคะ
ค่ะ ก็ตามจดหมายเลยอะค่ะ คือเอาไปขายทอดตลาดมีค่าใช้จ่ายตามนี้
คุณน่าจะรู้ดีนะจะให้มาสอนบวกเลขหรือในเมื่อค่างวดที่เหลือที่ยังไม่ได้ผ่อนน่ะอยู่ที่ 500,000 ส่วนดิฉันผ่อนให้คุณไป
อีก400,000ถูกไหม
เหลืออีก 100,000 ถูกไหมคุณได้เงินไปแล้ว 300,000 เหลืออีก 100,000 และยังมีเงินดาวอีก 10,000 100,000 ลบ 10,000 เมื่อกี้ค่าขาดราคาอยู่ที่ประมาณ 90,000 บาทละดีแล้วเนี่ยส่งจดหมายเชิญมาอีกฉบับหนึ่งจะเรียกให้ไปเจรจาที่ตัวเลขนี้ได้ไงในเมื่อ 200,000 เมื่อกี้มันไม่ใช่ตัวเลขค่าขาดราคาที่จะเริ่มต้นคุยกัน มันต้องเริ่มที่ 90,000 แล้วค่อยลดลงไปไม่ใช่ 200,000 แล้วลดมา 90,000
ก็ทุกทีส่งไปเขาก็ยอมจ่ายกันไม่เห็นเจรจาเยอะอย่างนี้
นี่ขนาดเป็นเลขคร่าวๆนะนี่ยังลดลงประหยัดเงินไปได้ไปหลายแสนนี่ถ้าดิฉันไม่รู้นี่ดิฉันต้องเสียตังค์อีกเท่าไหร่คะเนี่ย
อ้าวแล้วสรุป
ดีนะที่ไปเรียนคอร์สของครูฉัตรวิธีคำนวณไม่ต้องจ่ายค่าขาดราคาเกินจริงหลายแสนมานี่งั้นในเมื่อรู้ตัวเลขจริงแล้วจะเจรจาก็เจรจาได้นัดมาเลยว่าวันไหนตัวเลขในใจอยู่แล้ว
ขาดราคา โอ
ไหวเท่าไหร่ล่ะคะ
เดี๋ยวนัดคุยฝ่ายสินเชื่อให้แล้วเดี๋ยวค่อยไปตกลงกันโอเคอาทิตย์หน้าเลยนะ และนี่แหละค่ะปัญหาของใครหลายๆคนช็อก เจอค่าขาดราคาเข้าไปซึ่งจริงๆแล้วยังไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงนะคะมีสูตรการคำนวณอยู่ซึ่งตามตัวอย่างเห็นไหมประหยัดเงินไปได้ 200,000 ครูฉัตรทำตาราง Excel วิธีคำนวณมาให้ใส่แค่ตัวเลขเข้าไปแล้วคำนวณเป็นสูตรมาให้เลยค่ะไม่ต้องปวดหัวไปคำนวณเองเป็นสูตรตามที่ถ้าคดีขึ้นไปสู่ศาลมันจะได้เลขที่ใกล้จริงกับค่าขาดราคาจริงๆมากที่สุดจะได้ไปตั้งหลักถูกว่าควรจะคุยเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเลขไหนไม่ใช่ว่าเขาเรียกมา 200,000 แล้วไปคุย 200,000 ให้จะลดลงมาแต่เมื่อกี้ตัวเลขเห็นไหมจริงๆคือหลักหมื่นแล้วค่อยคุยลดลงมาค่ะไม่งั้นเราอย่างนี้ก็เสียเปรียบนะคะถ้าไม่มีความรู้ค่ะ และความรู้นี้มีประโยชน์แน่นอนอย่าลืมกดแชร์เพื่อช่วยแบ่งปันให้เพื่อนๆที่ตอนนี้เจอปัญหานี้นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย